สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์คัทเธอรีนกัลยา บุตรสงกา อายุปฏิญาณ 45 ปีค่ะ โอกาสฉลองการก่อตั้งคณะรักกางเขนแห่งท่าแร่ครบ 100 ปี มองอดีตด้วยใจกตัญญู อยู่ในปัจจุบันอย่างกระตือรือร้น ก้าวสู่อนาคตด้วยความหวัง ในช่วงปีนวกภาพ ซิสเตอร์นวกาจารย์ให้พวกเราท่องจำธรรมนูญ บทที่ 1 ข้อ 1 จุดประสงค์และจิตตลมของคณะ จากพระธรรมนูญฉบับร่าง เรียบเรียงโดยพระคุณเจ้ามีคาแอนเกียนเสมอพิทักษ์ และซิสเตอร์เทเรสกอนดิน คณะเมริโนน ใจความดังนี้ พวกเราเป็นคณะเดียวกันกับหญิงพรหมจารีทุกคน ที่ได้เป็นองค์พยานประกาศกางเขนของพระคริสต์เจ้า ขอรักและเทิดทูนกางเขน โดยเลือกองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึง เป็นสารพัดทุกสิ่งของเรา สำหรับเรากางเขนเป็นเครื่องหมายแห่งความรัก และเป็นอุดมคติแห่งชีวิต จากจุดยืนตามความเชื่อของคริสตชน กางเขนเป็นสัญลักษณ์อันสำคัญยิ่งยวดถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทรงมอบพระบุตรแต่องค์เดียว ลงมารับสภาพมนุษย์ ทรงรับความทรมานจนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และทรงกลับคืนพระชนมชีพเพื่อช่วยเราให้รอดพ้น ข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่อยู่ในสถาบันเดียวกันกับหญิงพรหมจารีผู้รักกางเขนอีกหลายแห่งในเอเชีย เพราะเข้าใจและตระหนักเสมอว่าในความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่มนุษย์ต้องเผชิญนั้น พระเจ้าทรงร่วมทุกข์กับเราผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน ข้าพเจ้าจึงรักกางเขนและภาคเพียรอุทิศตนในการประกาศกางเขนของพระองค์เรื่อยมา ตลอดระยะเวลา 45 ปี ได้รับมอบหมายหน้าที่ดังนี้ ในด้านการศึกษารวมเวลา 25 ปี หน้าที่ส่วนใหญ่สอนคำสอนและสอนวิชาตามหลักสูตร โดยสอดแทรกคุณค่าพระวรสารเข้าไปด้วย หน้าที่ในการดูแลผู้ฝึกหัดในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลาย 4 ปี หน้าที่ในด้านเมตตาสงเคราะห์รวมเวลา 5 ปี หน้าที่ด้านการอภิบาลและแพร่ธรรมรวมเวลา 9 ปี อยู่ประจำวัด 4 ปี แพร่ธรรมเคลื่อนที่ 3 ปี และงานประกาศสื่อวิทยุ และปัจจุบันตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2023 ถึง 24 ทำงานแผนก BEC วิถีชุมชนวัด โอกาสนี้จึงขอขอบคุณคณะที่เปิดพื้นที่ให้ได้ฝึกฝนตนเอง ขอบคุณคุณพ่อยอแซฟกอมบริเออร์ ผู้เปิดอารามขึ้นที่ท่าแร่ ขอบพระคุณพระคุณเจ้าปีแอร์ลังแบร์เดลามอสผู้เป็นต้นแบบการภาวนารำพึงไตร่ตรองถึงพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน ว่าเป็นพฤติกรรมความรักของพระมนุษย์ขั้นสุดยอด และพระคุณเจ้าได้มอบ สนองความรักนี้โดยสถาปนา สถาบันรักกางเขนขึ้นโดยมีจุดประสงค์และจิตตารมณ์ที่ชัดเจน ที่สุดลูกกราบโมทนาคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ประทานกระแสเรียกให้ลูกได้รับเกียรติร่วมส่วนในพระพันธกิจการช่วยให้รอดของพระองค์ ขอบพระคุณสมาชิกรุ่นบุกเบิกและรุ่นต่อๆมาจากรุ่นสู่รุ่นที่ทุ่มเทแรงกายก่อร่างสร้างฐานอันมั่นคงด้านวัตถุและในด้านจิตวิญญาณก็ไม่ได้ยิ่งหย่อน แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานหลงทิศทางบ้าง ขอพระองค์ทรงเมตตาให้อภัยและเสริมกำลังให้พวกลูกด้วย กราบขอบพระคุณองค์พระจิตเจ้าที่ส่องสว่างชี้นำทางให้หมู่คณะ ได้สามารถก้าวเดินมาครบ100 ปี ขอพระองค์โปรดประทับอยู่อวยพรและนำทางพวกลูกให้ก้าวเดินต่อไปสู่ศตวรรษที่2อย่างตรงเป้าหมายและลุ่มลึกในจิตตารมณ์ดั้งเดิมมากยิ่งขึ้นตราบนานเท่านาน ขอขอบพระคุณค่ะ